ตำนานตุ๊กตาผีสิงที่ผมยาวเองได้ที่ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น ลองขอหน้าจอให้ผม2ทีแล้วก็ติดตามเพื่อไปหาคำตอบกันครับ คนไทยจะคุ้นหูกับตุ๊กตาผีสิงชื่อแอนนาเบลหรือชักกี้กันซะเป็นส่วนมาก แต่ตุ๊กตาตัวนี้มีชื่อว่าโอคิคุและได้รับฉายาตุ๊กตาผีสิงแห่งฮอกไกโดที่ตั้งอยู่ในวัดเก่าแก่ในเมืองอิวามิซาวะและมีคนกล่าวว่าตุ๊กตาตัวนี้มีเส้นผมจริงของมนุษย์และมีวิญญาณของเด็กหญิงสิงสถิตอยู่ โดยตำนานได้กล่าวว่าเออิคิจิซูซูกิได้ซื้อตุ๊กตาตัวนี้มาในปี 1918 เพื่อเป็นของขวัญให้น้องสาวอายุ 3 ขวบที่มีชื่อว่าคิคุโกะเธอมักจะพกตุ๊กตาตัวนี้ติดตัวไปด้วยทุกที่ในการใช้ชีวิตประจำวันของเธอ แล้วเรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อคิคุโกะได้เสียชีวิตลงด้วยอาการป่วย และพ่อแม่ของเธอก็ได้เก็บตุ๊กตาตัวนี้ไว้ในศาลเจ้าเล็กๆ เพื่อระลึกถึงลูกสาวตัวน้อยของเธอ และตั้งชื่อมันว่าโอคิคุและพวกเขาก็จะมาสวดมนต์อธิษฐานถึงลูกสาวกับตุ๊กตาตัวนี้อยู่เสมอ จนวันหนึ่งได้สังเกตว่าทรงผมของตุ๊กตาตัวนี้ที่ปกติจะเป็นทรงหน้าม้ามันได้ยาวขึ้นจนเห็นได้ชัด และครอบครัวนี้ก็เชื่อว่าลูกสาวของเธอสิงสถิตอยู่ในตุ๊กตาตัวนี้ จนเมื่อปี 1938 ครอบครัวของคิคุโกะได้ย้ายออกจากฮอกไกโด และได้มอบโอคิคุให้กับวัดมันเนนจิ เพราะคิดว่าคิคุโกะน่าจะชอบที่นี่มากกว่า และโอคิคุก็ได้อยู่ที่วัดนี้ตั้งแต่นั้นมา และคนที่มาเที่ยวก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้ถ่ายภาพ ในปัจจุบันโอคิคุมีผมยาวลงมาถึงเข่า และพระลูกวัดที่นี่ที่รับหน้าที่เป็นคนตัดผมให้เธอ ก็บอกว่าเธอจะมาเข้าฝันให้ตัดผมให้เธอหน่อย และบางคนที่ไปวัดนี้และได้เผลอไปเห็นในปากของโอคิคุที่เพเยอออกมา ก็เห็นเหมือนฟันของเด็กอยู่ในปาก ใครเคยไปที่วัดนี้บ้าง ลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ